สวัสดีครับพี่น้องเช้านี้ก็อยู่กับช่างคม service อีกเช่นเคยครับ ผมสิพามาเบิ่งเลื่อยยนต์ครับ นี่ล่ะ ลูกค้าเอามาบอกว่า มันฝืดมันโซ่มันฝืดมันหมุนบ่ไปครับ มันยาก โซ่มันฝืด ครับ ลูกค้าก็เอามา ฮู้ดีพร้อมนะครับ ว่า เป็นนำลูกปืน นี่เพิ่นว่าเพิ่นบอกผม ถ้ามัน บ่ดีก็เปลี่ยนออกโลดเด้อลูกปืนนั่น ตัวข้างใต้นี่ว่าซั่นเพิ่นว่า เอามา โอ้คันฮู้ปานนั้นเจ้าก็บ่เปลี่ยนเอาเองเนาะพ่อใหญ่วะ นี่ครับ ผมสิมาถอดเบิ่งผมว่ามันบ่แม่นครับ นี่ครับถอดให้เบิ่ง นี่ครับมันเป็นนำตัวนี้แหละมันฝืดนี่ เวลา ล็อกมันสิล็อกจั่งซี้ นี่ครับมันสิไปเบรก กับชามคลัตช์ไว้ครับ เฮ็ดให้ชามคลัตช์ฝืดเวลานั้นก็ เนี่ยขึ้น เนี่ยขึ้นมันจะอ้าออกครับ มันก็สิบ่ฝืด ถ้าไปกดถ้าไปกดมันลงจั่งซี้ นั่น เห็นบ่ หดเข้า อ้าออก นี่ครับอ้าออกมันก็สิเด้งออก นี่มันเป็นนำตัวนี้ อย่าสิฮู้ดีหลายพ่อใหญ่ ถ้าไปหม้องอื่นนั่นเบิดเงิน หลายสิบอกให้ นี่มาหาข้อยซื่อดอก เดี๋ยวข้อยสิถอดแม่นถิ้มเลยบัดข้อยสิแก้ให้ บ่ต้องมีการฝืด อ่ะ นี่นะครับให้ความรู้ดีดี อย่าสิไป นี่ มากมาย นี่แหละตัวปัญหามัน ถอดถิ้มให้เลาบัดนี้ ว่ามันสิม่วนบ่ จั่ง นะครับพี่น้องหลังจากที่ผมได้ถอดเบรกเพิ่นออกแล้วครับ จนบางเบรกเพิ่น แต่มันเบรกไว้แต่ยามใดบุ หลังจากที่ผมถอดออกแล้วมาเบิ่งว่า จะม่อนลื่นปืดลื่นปืดบ่พี่น้อง เป็นไดบัดนี้ เพิ่น มาบอกแต่กันเปลี่ยนลูกปืน โอ้ นี่แหละครับ